สวัสดีครับ รับปลาร้ามาแล้วพี่น้องของสมครับของสม นี่ครับรับรองว่าสมแบบโอ้ยน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง มันมันขามอ่อนครับถ้านี่สิมาตำบักหุ่งพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาสับใส่อีกครับ มื้อนี้ก็สิมี ทอดปลารสแล้วก็ ทอดหมูครับ ทอดหมูแล้วก็อันนี้ไข่อันนี้ เพิ่นไข่อิหยังล่ะเห็ด ไข่ตุ๋น แต่ว่าบ่ได้ใส่พริกพี่น้อง ไข่ตุ๋นนม
โอ้ย
สด
ทำงานได้
ไข่ตุ๋นไอ้นี่ใส่อันนี้นำครับ ใส่ตะไคร้นะ
ลงคอคน
เดี๋ยวมายั่วได้ครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาแดกกับตัวเก่าครับ รสชาติจัดๆข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีไข่นกนำครับ แซ่บแล้วล่ะแต่ว่าอยากใส่อีกจักหน่อย
ว่าฉันมาปาดไปเที่ยว
โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟเลย
เพราะว่าแดงแดงจังซี่เนาะอันแบบอันนี้มันเปล่า
จ้าจานครับผมตำบักหุ่ง นะครับ สีสันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนครับทอดหมู ทอดปลารส อ่ะโอเคครับพร้อมเสิร์ฟ นะครับแซ่บๆเหมือนกันครับตำบักหุ่งหน้าตาตำบักหุ่ง
แมวหมูบอลแน่นับแบบเท่าไหร่
นี่ครับไข่นก
นับเลยยี่สิบเอ็ดดอก
นี่ไข่ตุ๋นครับผมจะเอาปลาร้า
แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
หวานคาราซองครับนี่
แม่บ่ได้ตีเบิ่งมันเขาจะออกแล้ว แม่ตีบ่เบิดแล้ว
นะครับแซ่บๆเหมือนกัน นะครับแซ่บๆเนี่ยละเดียวนี่ นี่ปลารสพี่น้อง
อันนี้มากเลยเส้นมันก็มี
รสกินกับตำบักหุ่งครับ
ที่ อืม เอาแหลมนี่ครับ
ฮะ
ก็อยากหงายหลังควร
ไข่นก
มันไม่อยากมันง่ายแก่
เฮ้ยอยากไม่ยากบ่นับมึงนะครับ
เฮ้ย
เอาใส่ส่วนครับใส่น้ำ
เนี่ยหมูเจ้ามากแต่จักว่า
ปลาใส่นี้แล้ว
ยำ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 อยู่คนสื่อเลยเราใช้เหลวแต่เสียเลยเนาะ
แล้วพี่น้องแซ่บ
ไปยืนบอกเลขอ่านงวน
แสนหกแสนเจ็ดคุณหน้าบาทคนสื่อเลขหวัดให้สื่ออะไรอยากทำสื่อเลขมันมาสวยๆเห็นไหม ก็ได้ไปนับนับก็บ่นับสองดอก สามดอก
หืม
คิดในใจอยู่
กินมาออก
วาสนา แต่ศูนย์หกเขายังส่งมาหายี่สิบใบ คนเหนือเมาแมวบ่เมา ขายศูนย์หกเลย
เนี่ยก็บ่มักศูนย์
เดี๋ยวประเดี๋ยว
อืม
เพราะมันออกไปหลายงวด
หลานล่าสี
ก็เลยบ่ซื้อ
ส่งมาหา แม่ได้เอาแต่หนึ่งซีเพื่อได้รุ่น สองสูตร วิซีสูตรศูนย์หกน่ะ ไม่ทั้งเบิดบ่หลายสูตรสัก บ่เอา
คนมาตรงนี้
อืม มาเก็บซื้อได้หมดก่อนนั่นหกศูนย์หก
เขาไปยังบ่เหล็กอยู่เนาะพี่น้อง
เสียใจ
ตุ๋นไข่ใส่ตะไคร้
เราขึ้นตะไคร้ขาวมั้ง
ไข่ปลาแดกนั่นพี่น้อง
ไอ้เรื่องใหม่กินไหมเนี่ย
หืม ข่อยนี่เขาบอกให้กินไข่เหลี้ยงเลือดน้ำตาลในเลือดกินแต่ไข่ขาว ไข่ทอดมาขึ้นเนาะ
นี่หยังก็แซ่น้ำบ่
อืม มาแล้วยากบางทีเราจะรอ ต้องตาปูมากกว่านั้น
วันเกิดแล้วเขาเขาพาไปใส่
มันเกิดไป
หมู
พูดโทษมันน่ะ มันเขาเจ็บหัว เจ็บบ่อนเนาะ
แล้วไปโรงเรียน
อืมเจ็บหัวเจ็บคอ
โดนของมา
เขาบ่โทรไปหาครูบ่
โทษ มาโทษพูดโทษมา
เขามาหาเจ้า
อืม
นั่งลงสิ
ไปทางเขาเลยบอกเขาช่วงร้านหนึ่ง
อืมแล้วสื่อเย็นอยู่ มันเป็นหยัง ตู้เย็นมันเย็นนะ ไปตรวจด้วยเนาะ ต้องเดี๋ยวเสี่ยงกัน
มาแล้ว
นุ้ย
อืม มันหยุ่มบ่ได้เนาะ ไปแดกมา
อย่าบะบัดแล้วมาฟ้อง
จุ่มกัน รถของคุณนาย
ง่าย ที่ได้
มันป้าเขาก็เสียไปด้วยเนาะ ถุงละพันไว้มัน
มันมันหลายดอก
ได้มากเพื่อนอยู่ต่างอันนี้คือ เพิ่นบ๊ายบายแม่เพิ่นเพิ่นว่าจะสิมาย่า
เป็นมากกัน
โอ้ สิว่ายายไปไสมา ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ดงดง มันจักหน่อยครับ
อืม
อ๋อว่า ประมาณ
ไม่ต้องจับประเดี๋ยว เรามา
นะ
อืมนั่นน่ะ
ว้าว
ทั้งกินข้าวทั้งกินบักส้ม
ครับ
มันมาตำมือไปอะไรวะ
อืมตำบักแซ่บ
ปากมัน มาตำ
คนแก้วอันนั้นแหม น้ำปลาหวานนั่นแหมซอยๆลง
แล้วมันจะป่วย
ฮะ
สดเลยบ่ะ
เออ ถ้ามันป่วย
ตำกำลังอ่อนๆนางตุ่มแล้วคือบ่มาเก็บเอา
ปาดเป็นตอนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
กระต่ายตัวกินดีคือบ่บอกแล้วมาเก็บเอาเนี่ย กำลังอ่อนๆ
น้ำบาดแล้วตรงนี้
แล้วกลัวบ่
อืม
เก็บไปซื้อเขากินนะเดี๋ยวผมเขาซื้อเงินผม อยู่โรงงานห้างามหัวม่วง
ฮะ
เออไปได้ตอนประแดก
โทษเอา
แตกแล้วบัด สมพี่น้อง แซ่บเนี่ยครับฟองศพ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ไว้สั้น